สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้านี้ก็มาคลุมหน้าดินให้กับต้นทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับคลิปที่ผมได้ทำไปเมื่อวานนี้นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาทำให้กับต้นทุเรียนเล็กนะครับ การคลุมหน้าดินนะครับ ก็เป็นการคลุมลักษณะ คลุมที่ ขอบโคกนะครับ ที่ริมโคก เป็นการใช้ฟางข้าวเนาะฟางข้าวที่ผมมีอยู่นะครับ ก็มีการตัดหญ้าก่อนนะครับ ก็ตัดหญ้า จากริมโคกมานะครับ ที่มันสโลปลงมา เราก็ตัดให้เตียนเลยนะครับ ตัดห่างออกมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตัดเตียนเลย หลังจากนั้นเราก็นำฟางข้าวมาคลุมนะครับ หลังจากนั้น ก็ใช้สายยาง ฉีดนะครับฉีดที่ฟางข้าวเนี่ยให้มันยุบตัวลง เพราะว่ามันเป็นฟางข้าวที่แห้งเนาะ ก็ได้คลุมไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เข้าสู่ หน้าหนาวนะครับ อากาศก็เริ่มแห้ง เราถึงได้ทำให้บริเวณขอบนะครับ ริมโคก ให้มีความชุ่มนะครับ ฟางข้าวมันก็จะเก็บความชุ่มเนาะ ก็ทำคลิป ลักษณะเดิมๆเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับ แต่มันก็เป็นการทำการดูแลต้นทุเรียนเนาะ ผมก็ทำไว้เหมือนกับทำสตอรี่นะครับ แต่ละช่วงแต่ละเวลา ที่เราได้ดูแลทุเรียนนะครับ ครับ ก็ทำไปแล้วนะครับต้นนั้นก็ทำแล้วนะครับ ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าใช้เครื่องตัดหญ้า ที่ผมใช้สายยางนะครับ เพราะว่าข้างใน เราใช้สปริงเกอร์รดน้ำนะครับ รดน้ำ ที่ที่รดรดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ข้างในมันก็เปียกนะ อันนี้เราก็มาใช้สายยางนะครับเราก็ต่อสายยาง ใส่ก๊อกน้ำอีกทีนึงนะครับเนี่ยสายยางนะครับ เนี่ยก็ทำ เป็น slope นะครับ slope slope เอาส่วนที่ ที่มัน slope นะครับ ใช้ฟางข้าวคลุมส่วนที่มัน slope ลงมานะครับ เราก็ตัด ตัด slope นะครับตัดลงมาถึงนี่นะครับ เนี่ยเตียนเลยนะครับ ตอนนี้ต้นทุเรียนก็ ยังมีสภาพที่ปกตินะครับ อันนี้คือฝั่งทิศใต้นะครับฝั่งทิศใต้ที่โดนแสงแดดเต็มๆนี่ครับ อาการก็ ก็อาจจะมี มีใบที่ยุบบ้างนะครับใบที่เหลืองบ้างมันก็เป็นปกติเนาะ เพราะว่า มันได้รับแสงแดดที่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ครับการคลุม หญ้าตรงนั้นก็ตัดลงนิดนึงนะครับ หญ้าข้างใน ผมตัดลง แต่ไม่ได้ต่ำนะครับไม่ได้ต่ำ นี่ครับ มันก็จะประมาณ สามสี่ เซนเนาะ ที่ขึ้นจากผิวดินมานะครับ เป็นทุเรียนที่ ต้นนี้ก็เป็นชะนีนะครับ ชะนี รากตรงนั้นก็ดีแล้วเนาะตรงที่ผมเคยมาทำคลิปเกี่ยวกับรากที่มันแตกนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ ดีแล้วนะครับ เนื้อไม้ก็พยายามขึ้นมาแล้วนะครับ ครับก็ทำคลิป ให้กับเพื่อนๆได้รับชม อยู่ ประมาณนี้นะครับ การดูแลทุเรียนแต่ละช่วงแต่ละจังหวะเนาะ หน้า หน้าฝน ก็อีกแบบหนึ่ง หน้าร้อน ก็อีกแบบหนึ่ง หน้าหนาวก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่วิธีการทำก็จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกัน ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยเราก็จะ ไว้หญ้าที่ยาวขึ้นนะครับไว้หญ้าที่ยาวขึ้น ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็ตัดลงให้มันต่ำเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาว เราก็ ทำให้หญ้ามันสูงขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็มาคลุมฟาง ที่ขอบบริเวณเนี่ยขอบโคกนะครับ หน้าหนาวไปถึงหน้าแล้งนะครับหน้าหนาวหน้าแล้งหน้าร้อนเนี่ยต่อไป ที่ทุเรียนจะต้องเจอนะครับ เราก็จะ ประคับประคอง ให้ทุเรียน มีการเจริญเติบโต อย่างต่อเนื่องนะครับ อาการซันเบิร์น ที่เป็นปัญหาช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็น เหตุที่ทำให้ทุเรียนใบไหม้ต่อเนื่องนะครับเหมือนดังคลิปที่ผมได้ทำไปเมื่อวานนะครับ ก็จะช่วยลดเนาะลดในเรื่องของอาการใบไหม้ลงได้นะครับ ทำให้ ขอบ ขอบโคก ที่ขยับออกมาสักเมตรหนึ่งนะครับ ทำให้ดินมันมีความ ความชื้นนะทำให้ดินมีความชุ่ม มันก็เป็นปกติธรรมชาติของต้นไม้นะครับ ถ้า ดินเปียกรากเขาเดินได้ ต้นไม้ก็ไม่เหี่ยวนะครับก็เหมือนกับคนเรา ถ้าอากาศร้อนๆ ไม่ได้กินน้ำเราก็เหนื่อย พอเรากินน้ำเข้าไป มันก็สดชื่นนะครับ เหมือนกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็มาทำคลิปตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามและก็รับชม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ